ติดแล้วติดแล้วติดแล้วปลาติดเบ็ดปลาติดเบ็ดพี่น้อง ปลาติดเบ็ดปลาติดเบ็ด ติดเบ็ดติดเบ็ดปลาติดเบ็ดติดเบ็ดโอ้ได้แล้วปลาติดเบ็ด ได้แล้วหนึ่งตัว ปลาติดเบ็ดครับพี่น้องติดเบ็ด เอากบมา กบสิกินปลา เอากบสิกินปลาเอากินดิ มาดิ เอาอะไรมากินดิ เอา กบ กบจะกินปลา เอาเล่นหัวกบก่อน <laughs> เล่นหัวกบก่อน เล่นหัวกบก่อน <laughs> นี่กบครับกบอันนี้ปลา ติดเบ็ดครับปลาติดเบ็ดเบ็ดติดปลาครับ สวัสดีครับเบ็ดติดปลาปลาติดเบ็ด